กราบสวัสดีค่ะพี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็จะเป็นวันปาร์ตี้นะคะ ที่ปูนาจะจัดปาร์ตี้นะคะ ก็มาดูเมนูแรกที่ปูนาเฮ็ดมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อคือไก่นะคะ อกไก่นะคะ เดี๋ยวปูนาจะนำไปอบนะคะ แล้วก็เนี่ย คือตอนนี้กำลังแบบ เอามาอบในกระทะก่อนในหลังจากนั้นถึงจะนำไปอบในเตาอบนะคะ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ หรืออาจจะประมาณ 45 นาทีนะคะ แล้วก็มาดูเมนูที่2นะคะ อันนี้คือข้าวผัดทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังผัดอยู่ไม่ใช่ทำเสร็จเรียบร้อยข้าวผัดกำลังผัดอยู่นะคะ อันนี้คือเมนูอีกเมนูนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเรื่อยๆนะคะ ว่าปูนามีเมนูอะไรต่อๆไปนะคะ มาดูกันนะคะ This is fried rice. Fried rice is it's very popular. Every have party we have to have fried rice. Look yummy, yummy, yummy. หลังจากนั้นค่ะเดี๋ยวปูนาจะนำไก่เข้าไปอบนะคะ ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ใช้ไฟประมาณ350ฟาเรนไฮต์นะคะ ประมาณ1ชั่วโมง เดี๋ยวมาติดตามดูนะคะ อันนี้ก็คือข้าวผัดทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็โรยด้วยต้นหอมผักชีนะคะ เพื่อจะได้สีสันสวยงามชวนรับประทานนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะปิดฝานะคะ ใส่ภาชนะเพื่อความสวยงามนะคะ อันนี้เป็นว่าเสร็จไปหนึ่งเมนูแล้วนะคะ โอเค เมนูต่อมานะคะ ก็จะเป็นนี่พระเอกเลยคือ ซี่โครงหมู อันนี้ซี่โครงหมูนี่นะคะ ซี่โครงหมูซอสบาร์บีคิวเนี่ยปูน่าจะเอามาอบในหม้อก่อนเด้อพี่น้อง เอามาอบสักประมาณให้น้ำมันงวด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 ก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ถึงจะเอาไปอบใน ไอเตาอบนะคะ นี่ดูสิซี่โครงหมูนะคะ น่าอร่อยมากนะคะ ซอสทำเองเด้อพี่น้องเนี่ย ซอสทำเองถ้าใครอยากได้สูตรนะคะ ปูนาเคยทำไปแล้วนะคะ เข้าไปดูในคลิปเก่าๆนะคะ ปูนาเคยทำไปแล้วนะคะ ก็ลองไปค้นดูหรือว่าถ้าใครอยากให้ ปูนา ทำให้ดูเดี๋ยวคราวหน้านะคะ ปูนาจะทำให้ดู โอเคเนี่ยซอสที่เหลือเนี่ยก็จะเทราดลงไปได้จ้า เทราดลงไปนะคะ แล้วก็ อบไปในหม้อจนให้น้ำมันงวดนะคะ แล้วก็เราก็จะปิดฝาไว้นะคะ โอเคหลังจากนั้นก็ จะทำการปิดฝาค่ะ เพื่อให้มันอบนะคะ จนน้ำงวดค่ะนี่คือเมนูผัดไทยค่ะผัดกำลังจะเสร็จแล้วนะพี่น้อง กำลังจะเสร็จแล้วนะคะดูสิผัดไทยอย่าไปเบิ่งกระทะได้พี่น้องกระทะน่ะ คือคนที่ทำอาหารบ่อยๆมันก็เลยเป็นสีแบบนี้นะคะ ล้างยังไงก็ไม่ออกนะคะกระทะ มันดำอย่างถาวรแล้วค่ะ <laughs> ดูนี่ก็ไปนี่แม่ผัดไทยน่าอร่อยไหมคะผัดไทยนะคะเป็นว่าผัดไทยเสร็จเรียบร้อยหนึ่งกระทะนะคะเดี๋ยวมาดูกระทะที่สองกันนะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะจัดเรียบร้อยนะคะอันนี้คือเมนูไก่บาร์บีคิวค่ะสีสันน่ารับประทานไหมคะ กลิ่นนี้หอมหอมบาร์บีคิวซอสบาร์บีคิวเนี่ยปูน่าทำเองเด้อค่ะพี่น้อง ดูสิ กลิ่นรับรองเลยชวนรับประทานนะคะ อันนี้จะเป็นซี่โครงหมูนะคะที่อบใส่กระทะ ที่อบใส่หม้อนะคะแล้วหลังจากนั้นก็จะนำไป อบในเตาอบค่ะ มันจะพอไหมเนี่ยที่มันเนี่ย ที่เล็กซะเหลือเกิน จะพอไหมเนี่ย ยัดยัดเข้าไปยัดยัดเข้าไป อันนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะไปอบ ส่วนน้ำซอสนี่นะคะปูน่าจะเก็บไว้แล้วก็ ทุก10 นาทีนี้จะเอาไปทา เนื้อเพื่อไม่ให้มันการ แห้งตัวเพื่อให้มันเนื้อมันมีการชุ่มแล้วก็ไม่แข็งไม่แห้งนะพี่น้องจะทำให้แบบ สีสันมันน่ารับประทานมันจะไม่แห้งนะคะเดี๋ยวทุก10 นาทีปูน่าจะเอาซอสที่ปูน่า <coughs> อบในหม้อเนี่ยเอาไว้ทา เนื้อนะคะ เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเอาเข้าเตาเดี๋ยวจะนำไปเข้าเตาอบนะคะจะใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ1 ชั่วโมงในการอบนะคะ มาดูค่ะ มาดูค่ะ ทุก10นาทีนะคะ ปูน่าจะทาซอสที่ปูนาอบใส่กระทะไว้นะคะ เนี่ยที่เหลือจากการอบในกระทะนะคะ เราก็เอามาใช้ ทา เพื่อบ่ให้อัน กระดูกหมูแห้งนะคะ เพื่อจะได้ดูแบบ น่ารับประทานนะคะ มัน ดูฉ่ำแบบเขาเรียกอะไรดูแบบ ถ้าผู้หญิงเขาเรียกว่าดูมีน้ำมีนวลดูหน้าอิ่มเอิบหน้าฉ่ำเนาะ มันก็น่ากินมันน่าจับเด้พี่น้องคือกันละเนื้อหมูคือกันถ้า เราอบเนื้อหมูแล้วดูฉ่ำมันน่ากินกว่าแบบแห้งๆเหี่ยวๆคือคนผู้หญิงผอมๆแห้งๆเหี่ยวๆมันบ่น่ากินเด้พี่น้องมีแต่กระดูก อันนี้ก็คือกันเนี่ย อันใดที่มันดูอวบๆฉ่ำๆนะอื้อหือ มีสีสันสง่าราศีนี่มันน่ากินน่าจับเด้พี่น้อง ปูนาเป็นคนบ่มักเบิ่งผู้ชายเด้พี่น้อง ผู้ชายหล่อๆนี่ปูนาบ่ค่อยเบิ่งดอกส่วนมากปูนาจะเบิ่งผู้หญิง
Very colorful.
Yeah ปูนาจะเบิ่งผู้หญิงพี่น้อง แปลกจะดูผู้หญิงแต่ละคนเวลาเห็นผู้หญิงนี่จะชอบดูบ่แม่นเป็นเลสเบี้ยนเด้พี่น้อง ผู้หญิง 100% นะแต่ว่ามักเบิ่งผู้หญิง และอีกอย่างปูนาเป็นคนบ่มักผู้หญิงผอม แต่เห็นผู้หญิงผู้ใดอวบๆไอ้แบบว่า หน้าตาแบบ อันมีหน้ามีนวลแบบ มันเบิ่งแล้วมันน่าจับน่าสัมผัสน่ามองพี่นวลพี่น้องเบิ่งแล้วมันเจริญหูเจริญตา บ่คือคนผอมๆเบิ่งแล้วโอ๊ยแห้งสะลองงองมีแต่กระดูก มันงามตรงใด มันใส่เสื้อผ้ามันอาจขึ้นกล้องแต่ว่าโตจริงนี่โอ้ยคือคนป่วยนี่ <laughs> เห็นโตจริงเลยคือคนป่วยนี่มันเบิ่งแล้วบ่มีน้ำมีนวลพี่น้อง แต่ผู้หญิงสิอวบๆเบิ่งแล้วมันโอ้ยมันเจริญหูเจริญตา หรือว่าปูนามาอยู่เมืองนอกแล้วเห็นแต่พวกว่าผู้หญิงที่เขาแบบว่าอวบๆพวกลาตินอเมริกันนะอวบๆตูดใหญ่ๆแบบ มันน่าเบิ่งอะพี่น้องเขาจะออกกำลังกายแบบบ่ตูดบ่เหี่ยวนะพี่น้องมันน่าเบิ่งมันน่าชวนมองอะพี่น้อง โอเคหลังจากนั้นนะคะปูนาก็จะเอาไปอบต่อนะคะ อบต่ออีกประมาณสัก10นาทีแล้วก็จะเอามาทาอีกนะคะเดี๋ยวปูนาจะนำเข้าเตาอบอีกรอบนะคะ แล้วก็ได้ประมาณอีก10นาทีเดี๋ยวปูนาจะนำมาใส่ซอสอีกค่ะพี่น้องค่ะ You wanna turn on the light?
Am I gonna walk this way?
You can walk outside too.
Look, I walk like, now I walk like this.
You want to eat another one?
Yeah, please.
All right, these are Thai boogers.
Brian, he gonna eat สาคูไส้หมู
Sako Sanyo.
Stop jumping.
That's the best thing I had in my life.
Okay.
Bye bye.
Yeah. Oh my God, I can't do that.
Bye bye.
Yeah.
No.
Onion, onions, green onion,
Mm.
green onion.
Green onion. Come on, do it right. You're gross. You're disgusting freak.
Tomorrow.